สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ย่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ปล่อยเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะเสน่ห์จันทร์ประกายดาวกลายสวยๆเลยนะคะ ราคาดีด้วยนะคะต้นแรกนะคะ ต้นแรก ก็จะเป็น ด่างขาวแบบนี้นะคะ น้องต้องการแสงนะคะท่านผู้ชมเลี้ยงที่แสงนะคะ ให้แสงน้องก็จะเข้าเป็น ติดชมพูนะคะ น้องก็จะติดชมพู อันนี้อยู่ในไซส์กระถาง 4 นิ้วนะคะ อันนี้ให้ที่ 190 ส่งฟรีนะคะ กระถางละ 190 ส่งฟรี กระถางที่ 1ใครชอบฟอร์มนี้นะคะ โทรหานุชได้เลยค่ะ 0644787995 นะคะ หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์ค่ะ nut240825 นะคะ ต่อไป ตัวนี้จะกลายเยอะหน่อยนะคะก็จะมีตำหนิบ้างขอคนที่รับได้ แต่ในเรื่องของความด่างนะคะ ด่างดีเลย ด่างดีมากๆนะคะ ใบนี้ก็จะติดสีมาเล็กน้อยนะคะ190 กระถางที่ 2 ใบใหม่กำลังแทงมานะคะ กระถางที่ 2 กระถางที่ 3 ตัวนี้ก็กลายเหมือนกันนะคะ ด่างดีนะคะอันนี้เชื้อดีมากๆเลย อันนี้กระถางที่ 3 190 กระถางที่ 3 นะคะ ต่อไปจะกลายเยอะหน่อยตัวนี้จะกลายเยอะหน่อยนะคะ ถ้ากลายเยอะมากๆเลยเขาก็จะเป็นติดขาวเยอะแบบนี้นะคะท่านผู้ชม ติดขาวที่ขอบใบเลยนะคะ ข้างในก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ใบเขาก็จะเรียวยาวนะคะ อันนี้คือกลายเยอะมากเลย ตัวนี้ที่ 390 ส่งฟรีนะคะ 390 ส่งฟรี สนใจต้นไหนนะคะ ก็โทรหานุชได้เลยวันนี้นุชฝากไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ